สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel นะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะครับ รวมถึงความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีส้มด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลกันก่อนนะครับ โดยนายภัคพงศ์สิริกันทรามาสผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ได้เปิดเผยความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลช่วงแครายลำสาลีบึงกุ่ม ซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางรถไฟฟ้าหลากสีในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลตามแผนแม่บทรถไฟฟ้านะครับ โดยโครงการได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกหรือคจร.ให้ทางรฟม.จ้างที่ปรึกษาออกแบบฐานรากต่อหม้อโครงการ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการออกแบบพร้อมสำรวจแนวเวนคืนพื้นที่ก่อสร้างโครงการ โดยทางวิ่งของรถไฟฟ้าสีน้ำตาลนะครับ จะใช้เกาะกลางถนนซึ่งไม่มีผลกระทบกับการเวนคืนยกเว้นบริเวณทางขึ้นลงแต่ละสถานี ส่วนศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าและอาคารจอดแล้วจร ซึ่งอยู่บริเวณแยกทางเข้าถนนนวมินทร์นะครับ จะมุ่งตรงแยกลำสาลี ตรงนี้จะต้องเวนคืนอาคารที่อยู่อาศัยบ้านเรือนประชาชนบางส่วน แต่ยังไม่มีข้อสรุปพื้นที่ที่ชัดเจน นายภัคพงศ์ยังได้กล่าวต่ออีกว่าได้รับแจ้งจากสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรหรือสนข.ว่าอยู่ระหว่างเสนอรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ต่อคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ทั้งนี้นะครับคาดว่าจะเปิดประมูลโครงการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเริ่มก่อสร้างภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีระยะเวลาก่อสร้างประมาณ สาม ปี ซึ่งคาดว่าจะเปิดบริการได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วนกรณีพื้นที่ก่อสร้างทับซ้อนกับโครงการทางด่วนขั้นที่ สาม สายเหนือหรือ เอ็น ทู นะครับ ช่วงม.เกษตรถึงนวมินทร์ระยะทาง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนั้น ทางรฟม.จะออกแบบฐานรากและส่งแบบให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ประกวดราคาหาผู้รับเหมาก่อสร้าง พร้อมฐานรากทางด่วนและรฟม.จะชดเชยเงินให้ภายหลัง นายภัคพงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่าขณะนี้โครงการทางด่วนขั้นที่สามยังติดปัญหาการใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แต่ยืนยันว่าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลจะก่อสร้างได้ เนื่องจากทางรฟม.ร่วมประชุมกับอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกระทรวงคมนาคมแล้ว ไม่ได้คัดค้านการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการเดินทางของประชาชนและนักศึกษา สำหรับรายละเอียดของโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะครับ มีระยะทางทั้งสิ้น ยี่ สิบสองจุดหนึ่ง กิโลเมตร ในวงเงินลงทุน สี่จุดแปด หมื่นล้านบาท รูปแบบการลงทุนจะเป็นแบบ พี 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 Net Cost ระยะเวลาสัมปทาน สามสิบ ปี มีจำนวนสถานีทั้งหมด ยี่สิบ สถานี โดยแนวเส้นทางจะเริ่มจากศูนย์ราชการนนทบุรี ไปยังสถานีงามวงวาน สถานีงามวงวาน สิบแปด สถานีชินเขต สถานีบางเขน สถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถานีประตูงามวงวาน สถานีแยกเกษตร สถานีบางบัว สถานีประเสริฐมนูกิจลาดปลาเค้า สถานีประเสริฐมนูกิจเสนานิคม สถานีโรงเรียนสตรีวิทยาสอง สถานีต่างระดับฉลองรัฐ สถานีคลองลำเจียก สถานีนวลจันทร์ สถานีประเสริฐมนูกิจนวมินทร์ สถานีโพแก้ว สถานีอินทราลักษณ์ สถานีสวนนวมินทร์ภิรมย์ สถานีการเคหะแห่งชาติ และสิ้นสุดที่สถานีลำสาลี โดยรายงานข่าวจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแจ้งว่าต้องรอผลการพิจารณาการขอเปลี่ยนแปลงมติคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบก จากคจร.ที่เสนอให้ทางรถไฟฟ้ามหานครดำเนินโครงการทางด่วนขั้นที่สามสายเหนือตอน เอ็น สอง นะครับ เชื่อมต่อถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพด้านตะวันออกไปก่อน โดยไม่ต้องรอทางด่วน เอ็น หนึ่ง หรือเส้นแครายถึงม.เกษตร ซึ่งหากคจร.ยังยืนยันมติเดิมที่ต้องก่อสร้างพร้อมกันทั้ง เอ็น หนึ่ง และ เอ็น สอง ทางรฟม.อาจจะต้องเปิดประมูลก่อสร้างฐานรากเอง เพราะว่ารถไฟฟ้าเป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยเกษตรไม่ได้คัดค้าน มาต่อกันที่ความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ โดยวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ จะเปิดรับซองชิงรถไฟฟ้าสายสีส้มมูลค่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทโดยไม่มีการเลื่อนนะครับผม โดยเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน รายงานข่าวจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.แจ้งผลการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกตามมาตรา สามสิบหก แห่งพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรี ว่าที่ประชุมได้หารือกรณีศาลปกครองกลางมีคำสั่งทุเลาการประกาศใช้เอกสารหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกเอกชนเป็นผู้ร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเกณฑ์ใหม่ที่กำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาข้อเสนอจากเอกชนจากคะแนนเทคนิค สามสิบ คะแนนและราคา เจ็ดสิบ คะแนน โดยกรณีนี้ฝ่ายกฎหมายของรฟม.พิจารณาแล้วพบว่าเป็นคำสั่งที่ทุเลาการใช้เกณฑ์ใหม่เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับการเปิดให้เอกชนยื่นข้อเสนอประกวดราคา ดังนั้นที่ประชุมจึงมีมติให้เอกชนยื่นข้อเสนอในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาที่รฟม.ตามเดิม ซึ่งรายงานข่าวจากรฟม.ยังแจ้งต่ออีกว่าพร้อมกันนี้ที่ประชุมยังมีมติแต่งตั้งคณะกรรมการรับข้อเสนอซึ่งประกอบด้วยบุคลากรจากฝ่ายต่างๆประมาณห้าคนได้แก่ฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างฝ่ายพัฒนาโครงการฝ่ายบัญชีและฝ่ายการเงินเป็นต้นซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่ทางรฟม.เปิดให้เอกชนยื่นข้อเสนอในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้แล้วจากนั้นคณะกรรมการม สามสิบหก จะพิจารณาอีกครั้งว่าจะเปิดซองข้อเสนอต่างๆหรือไม่ โดยจะขอรอฟังผลการอุทธรณ์ที่ทางรฟม.ได้ยื่นต่อศาลปกครองสูงสุดด้วยซึ่งทางรฟม.ได้ยื่นอุทธรณ์ขอให้เพิกถอนคำสั่งศาลปกครองกลางไปแล้วเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยฝ่ายกฎหมายของรฟม.มองว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน ศาลอาจจะใช้เวลาในการพิจารณาไม่นานน่าจะใกล้เคียงกับการพิจารณากรณีที่เอกชนยื่นอุทธรณ์เมื่อครั้งที่ผ่านมาโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ รายงานข่าวจากรฟม.ยังแจ้งเพิ่มเติมอีกว่าในการประชุมคณะกรรมการม สามสิบหก ในครั้งนี้ที่ประชุมไม่ได้หารือว่าจะต้องล้มประมูลโครงการหรือไม่เวลานี้ขอพิจารณาทีละขั้นตอนไปก่อนและขอรอฟังผลการอุทธรณ์จากศาลด้วยอย่างไรก็ตามยืนยันว่าการเปิดรับข้อเสนอจากเอกชนในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้จะไม่มีผลกระทบใดๆกับเอกชนไม่ว่าสุดท้ายแล้วจะใช้เกณฑ์เก่าที่พิจารณาจากคะแนนราคา หนึ่งร้อย คะแนนหรือเกณฑ์ใหม่ในการพิจารณาตัดสินผู้ชนะประมูลเพราะว่าในการยื่นข้อเสนอนั้นข้อมูลคุณสมบัติพื้นฐานที่เหมือนเดิมทุกอย่างและเชื่อว่าเอกชนต้องนำเสนอข้อเสนอที่ดีที่สุดเพื่อให้มาพิจารณาอยู่แล้วดังนั้นเอกชนจึงไม่มีอะไรที่น่ากังวล สำหรับรายละเอียดของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีนะครับทางรฟม.ได้เปิดให้เอกชนร่วมลงทุนก่อสร้างช่วงตะวันตกติดตั้งจัดหาระบบไฟฟ้าและรับสัมปทานเดินรถตลอดเส้นทาง สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรในระยะเวลา สามสิบ ปีวงเงินรวมประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทโดยแบ่งเป็นส่วนตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีระยะทาง ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตรจำนวน สิบเจ็ด สถานีและสถานียกระดับ เจ็ด สถานีและส่วนตะวันตกนะครับช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยรวมระยะทาง สิบสามจุดสี่ กิโลเมตรจำนวน สิบเอ็ด สถานีด้วยกัน ทั้งนี้ตามแผนมีกำหนดเปิดให้บริการ สอง ส่วนโดยส่วนตะวันออกจะเปิดก่อนนะครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงตะวันตกนะครับคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห หกสิบเก้า ส่วนความคืบหน้าอื่นๆนะครับของรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลหรือรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ สามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ